เวอร์จิล ออร์ติซได้รับเกียรติจากบ้านเกิด โดยล่าสุดนั้นเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์แชมป์เฉพาะกาล ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบสอง ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เขายังไร้พ่าย ได้รับเกียรติจากบ้านเกิดที่แกรนด์แพรี เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งออร์ติซได้เป็นส่วนหนึ่งของขบวนพาเหรด โดยขบวนพาเหรดนั้นจะมีนักมวยเยาวชนในท้องถิ่นหลายสิบคนเข้าร่วมอีกด้วย ซึ่งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักชกเยาวชนในท้องถิ่น ซึ่งออร์ติซได้เปิดเผยถึงการได้รับเกียรติในครั้งนี้ว่า ช่วงเวลานี้ผมไม่อาจจะบรรยายความรู้สึกได้ พูดตามตรง ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ผมสนับสนุนเมืองและสนับสนุนเด็กๆเสมอ ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าเมืองแกรนด์แพรีจะยังคงเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลก ผมต้องการทำให้แกรนด์แพรีภูมิใจในทุกๆวัน เวอร์จิล ออร์ติซกล่าว สำหรับทางเวอร์จิล ออร์ติซในไฟต์ล่าสุดเขาเพิ่งเอาชนะเซอร์ฮีโบฮาชุกไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และเขาก็คว้าแชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี พิกัดรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ไปครองได้สำเร็จ ปัจจุบันเขายังรอไฟต์ชิงแชมป์โลกอยู่ ซึ่งน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในอีกไม่นานนั่นเอง